สวัสดีค่ะ เจอกับแม่เนียมอีกแล้วค่ะ วันนี้จะพาทำ เอ่อ ไข่เจียวเต้าหู้ไข่นะคะ ไข่เจียวเต้าหู้ไข่ใช้ไข่สามฟองค่ะ แล้วก็เต้าหู้ไข่หนึ่งหลอดนะคะ เต้าหู้ไข่หนึ่งหลอด พร้อมกับ หมูผัดบวบค่ะ ใส่ไข่ หมูผัดบวบใส่ไข่ค่ะ เราทำอย่างละหนึ่งจานนะคะ ตั้งกระทะ น้ำมันลงค่ะ น้ำมันลง น้ำมันสามสี่ช้อนนะคะ ปรุงไข่ค่ะ ปรุงไข่ด้วย ซอสฝาเขียวค่ะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ ตีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ผู้ที่อยู่ทางใกล้ทางไกล ขอบคุณแฟน สมาชิกทุกท่านที่อยู่ฝั่งยุโรปนะคะ ฝั่งยุโรปค่ะ ขอบคุณจากใจนะคะ ขอให้มีความสุขค่ะ วิธีเทสน้ำมันร้อนหรือเปล่านะคะ โอเค กระจายน้ำมัน เทลงเลยค่ะ เอ่อ พอไข่เราได้ระดับนี้นะคะ เราก็เอาเต้าหู้ไข่เรานี่เรียงเลยนะคะ เรียงหน้าไข่เลย อย่างนี้นะคะ ไปในหน้าไข่เลยค่ะ ถ้าเราจะตีใส่พร้อมไข่เลยนี่เต้าหู้เละแน่ๆนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะ เอ่อ เซตตัวนะคะ ไข่ก็จะเซตตัว อ่า ให้ไข่มันลงข้างล่างหน่อยนึง นี่นะคะ ไข่จะฟูฟ่องมาเลยค่ะ เมื่อมันมีเต้าหู้ใช่ไหมคะ เราต้องใช้ตะหลิวสองอันค่ะ ใช้ตะหลิวสองอัน ทำเหมือนไข่เจียวทั่วไปนะคะ ทำเหมือนไข่เจียวทั่วไป แต่เราจะกลับข้างค่ะ ตะหลิวอันเดียวนี่เดี๋ยวเต้าหู้มันกระเด็นกระดอนนะคะ นี่ค่ะ ทำอย่างนี้เลย นี่ ทำอย่างนี้เลยค่ะ นี่สไตล์แม่เนียมนะคะ สไตล์แม่เนียม เต้าหู้ไข่ อันนี้เด็กชอบนะคะ แม่เนียมทำบ่อยค่ะ เด็กชอบ ต่อไปเราก็จะผัดหมูนะคะ ใส่ ใส่บวบค่ะ หั่นบางนะคะ เพื่อว่ามันจะได้เข้าเนื้อ สุกเร็วค่ะ อ่า ได้แล้วนะคะ ได้แล้ว ได้แล้วค่ะ ใส่จานเลยค่ะ ใส่จานเลย มีเสียงรถรบกวนหน่อยนะคะ ต่อไปเราก็จะผัดหมูค่ะ ไข่เจียวเต้าหู้ไข่นะคะ ต่อไปเราก็จะผัดหมูนะคะ น้ำมันลงประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ กระเทียมให้หอมนะคะ กระเทียมให้หอม กระเทียมหอม เราใช้หมูห้าสิบกรัมนะคะ เอาหมูลงผัดกับกระเทียมค่ะ เมนูง่ายๆ อาหารง่ายๆ สไตล์แม่เนียมนะคะ ง่ายมีประโยชน์ค่ะ ผักหมูไปด้านข้างค่ะ ตีไข่ค่ะ เกลี่ยไข่นะคะ เกลี่ยไข่ หมูลงมาค่ะ ต้นหอมนี้ใส่ทีหลังนะคะ เอาบวบกับพริกแดงเราเนี่ยลงไปผัดใส่หมูค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ บวบจะเป็นบวบเหลี่ยมบวบหอมอะไรก็ได้นะคะ ที่เรามีที่เราหาได้ นี่ค่ะ ปรุงนะคะ ปรุงรส กลิ่นมาเลย น้ำมันหอยค่ะ ซอสฝาเขียวค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ น้ำตาลทรายนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ เราจะใช้เครื่องปรุงไม่เยอะค่ะ เติมน้ำสะอาดค่ะ ว้ายขออภัยนะคะ อาหารจะอร่อยต้องอย่างนี้ค่ะ <laughs> ไฟแรงเลยนะคะตอนนี้ ใครไม่มั่นใจก็ชิมนะคะ ชิมในขั้นตอนนี้ ทีนี้เราก็เอาหอมลงค่ะ หอมลง ปิดไฟนะคะ ปิดไฟ ตักเสิร์ฟได้ค่ะ ง่ายๆนะคะ ง่ายๆ ตักเสิร์ฟสมาชิกของเรา ง่ายๆสไตล์แม่เนียมค่ะ หมูผัดบวบ ใส่ไข่ กินกับข้าวสวยร้อนๆ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ในประเทศและต่างประเทศค่ะ ได้แล้วค่ะ ไข่เจียวเต้าหู้ไข่ หมูผัดบวบใส่ไข่ เน้นไข่นะคะ โปรตีนสูง ราคาถูก โอเคค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องแม่เนียมนะคะ เจอกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีค่ะ